วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานกับแม่กันโอ้โหเอ้ยแม่ดูใจลง นี่ นี่เรามาปั่นอยู่นี่นะคะ ทุกคน เฮ้ยแม่มันปั่นเลยแล้วนะแม่ เขาไม่แม่เขาเขาไม่ให้ปั่นเลย
เหรอ
ใช่
เขาก็ไปหน้าบ้านเขานี่แหละไม่ได้ไปเลยไปไหน
อ๋อ
เอาเขาถ่ายยังไงบ้านพักสวย
อุ้ยทุกคนนี่มีบ้านพักสวยๆ ตอนนี้เราก็กำลังปั่นจักรยานอยู่กับแม่
ๆเอาแล้วมันลัดไปหากันได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรานะคะจะกลับรถนี่ สวัสดี
โอ้ใจเข้าไปเข้าไป
นี่ไม่ให้อย่าพาพาหนูเข้าป่านะ มันจะเป็นขับเป็นเร็วๆนี้หนึ่ง
เดี๋ยวนิดนึง
เรามาปั่นจักรยานที่มุกดาหาร ว้ายมีท่านก็มาด้วย
สวัสดี
สวัสดีจ้า เก็บจังเลยนะ
ขับรถก่อนนะ
บ้านอะ บ้านระวังรถนะ
จะกลับรถแล้วเหรอ
ไม่ใช่จะไปเข้าข้างหน้าบ้านเขา
รอ
ตามป้าจอยไปดีกว่า
ระวังรถนะมิตัน แถวนี้ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอกมาเลย
โอ้
ระวังรถนะตั้น
เราออกมาจากสวนจักรจันทร์แล้ว
โอ้
จักรจันทร์ร้อง
โอ้
เออ
นี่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 เริ่มถ่ายยัง
มอเตอร์ไซค์มา
นี่ถ้าถ่ายตั้งแต่ทางเข้าบ้าน
ทุกคนดูสิ
นี่ถ่ายตั้งแต่ทาง
สวยมาก
นี่รีวิวตั้งแต่ทางเข้าเลย
นี่ทุกคนดูทางเข้าสิ แต่ตอนนั้นไม่ได้
นี่ใช่ป้ายป้ายบ้านป้ายร้าน
นี่ทุกคนทุกคน
อ่าเสร็จยัง
นี่
ฮะ
นี่เห็นทุกคนอ่านเห็นยังยังเห็นยัง
โอ้ใช่
อันนี้ก็เป็นจะเป็นที่จอดรถนะ เห็นก็เห็นตอนไหนเนี่ยจะถ่าย อุ้ยลงแหวนมาแล้วค่ะโอ้ โห โคตรหนุกอ่ะปั่นจะ โคตรหนุกอ่ะทุกคน
นี่ไงถ่ายบ้านหลังใหญ่นะคะ
นี่มันจะมีบ้านอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้คือจุดเช็คอินนะเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูจุดเช็คอินเป็นอย่างนี้เลย
ตามป้าจอย
ตอนนี้เราก็เราอยู่บนจักรยานนะเราไม่ได้อยู่บนรถยนต์อะไรต่างๆนานาชาตินะทุกคน
ถ้าจะเห็นถ้าจะขึ้นบนรถก็มันก็ต้องมีขอบดำๆบ้าง
เออมันจะมีขอบดำๆ
ตรงนี้ปั่นยากจังโอเค ขึ้นไปขึ้นมา
พี่ตันพี่ตัน
มันขึ้นไม่ได้
นี่นี่ฝั่งนี้ถ่ายยัง
ขึ้นไม่ได้
ไปอาคารฝั่งนี้นะ
ฮะ
อาคารฝั่งนี้เนี่ยถ่ายนะ
ถ่ายไหม
ขึ้นไม่ได้
ถ่ายทางนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาได้ไหม
ถ่ายยังอาคารฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้
ให้ถ่ายไหม ว้าวดีทุกคน
แม่เราน้องใหม่ ขึ้นลงที่พบกับพ่อเดี๋ยวนี้ขึ้นลงที่พบมา ไปแล้ว
นี่ทุกคนดูสิ นี่วันนี้เป็นบ้านนะ ซึ่งเราออกมาจากสวนจักรจันทร์ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะโคตรเสียงดัง มันมีจักรจันทร์เป็นล้านแสนตัวแต่หาไม่เจอ เราต้องเงียบๆเข้าเอาไว้ ไม่งั้นเราไม่ได้เราเราตั้งใจว่าเราจะมาเที่ยวที่พักแต่กลับดันมาว่าเราจะมาหาจักรจันทร์ไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคนโอ้ยเจออีกแล้วค่ะทุกคนมันจะอยู่ตามต้นต้นไม้สูงๆใหญ่ๆน่ะมันแล้วก็เป็นปลาปลามืดๆแล้วมันก็จะดัง อันนี้เป็นน้ำโขง ทางนี้เป็นน้ำโขง มีมีเรืออยู่ตรงนั้นอะ เรามาปั่นจักรยานกับแม่นะ นี่ นี่ก็เรานั่งสอนจักรยานอยู่ อืมนั่งสอนจักรยานอยู่ อืมคนหนุก
ฮะ
ว้าว คน นี่
นี่
ฮะ
นี่ใช่ถ่ายป้าย
นี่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  มีไฟด้วย
แอดริมโขงมุกดาหารเนี่ย
ทุกคนทุกคน อะไรตรงนู้นนะคะคือหมู่บ้านประเทศลาว
ใช่ นี่ป้ายที่ถ่ายภาพ
ริมโขงอุ้ย
นี่
นี่ทุกคนมีที่ถ่ายรูปด้วย อืม เย
ระวังรถ
้ สนุกอ่ะ
บอกมิต้าระวังรถด้วยนะ
ฮะ มิตันระวังรถด้วยนะอุ้ย ระวังรถด้วย นี่ที่ถ่ายรูปมีเยอะเลย
มีวัด
ตรงนี้เป็นศาลาส่วนตรงนู้นทุกคนเราเจอนะแม่น้ำ
ชมวิว ชม
ไปนะโมเลยไหม
โขง เออไปนะโมตัสสะเลยไป
วัด
เราลงไปเล่นเรือได้เลยนะแต่มันต้องเสียค่าเรือ เราได้ว่ายน้ำไปแล้วอะแต่เราขอโทษนะที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่เราว่ายน้ำเพราะว่ามันมีแต่น้ำกระเด็นอะ
ท่านไปจนถึงตรงนู้นแล้วค่อยกลับ
ใช่ ไม่กลับรถเป็นด้วยเหรอ
ไม่เป็นหนังเขาเสียไปหรือยัง
อ้าว
ก็ต้องลงก่อนแล้วค่อยยก
แม่ไม่
แล้ว
จักรยานแล้วก็พลิกตัว ฟันฝั่งนี้ดีกว่า รถมันวิ่งผ่านไง
อันนี้ไม่ใช่จักรยานเราเนาะแม่
พยายามของที่พัก
จักรยานของที่พักเราเอามาปั่นเล่น
ไปถึงไหนอะป้าแตน
โอ้ ย
ข้างหลังก็คือที่เรามาจากที่พักนะ
น่าจะต้องกลับแล้วล่ะตั้น
เพราะว่ามันสุดแล้ว มันสุดทาง นี่ อันนี้คือทางกลับนะเดี๋ยวเราจะถ่ายทางกลับ
อ่ะ
เกิดเรื่องเหรอ
เห็นไหมมิตัน
นึกว่าอะไรโซ่จักรยานให้โซ่จักรยานแบบนี้
เห็นไหมมิตันดูไว้หน่อย
นี่
เห็นไหมอ่ะมันเห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
นั่นนั่นดูเลยไอ้นี่ชาดู
เห็นเห็นโอเค
เห็นอยู่
เนี่ยโคมไฟก็เป็นรูปพญานาคนะดู
ใช่สีโคมไฟเขาเป็นลูกพญานาค จะถ่ายระหว่างทาง
ไม่ได้ทำอะไรหรอกรอเฉยๆให้นำ
อ๋อ
เฮ้ยแม่แม่ทำไมตอนนั้นแม่บอกว่า
หน้าเลย จะปลอดภัยกว่า
แม่กลับไม่เป็นไง
เหรอ
อืม
โกหกกันได้ไงเนี่ย
เหรอ กลับไปแล้ว
<laughs> ดูพญานาคสิ น่ะเสาไฟอ่ะ
เออใช่เสาไฟพญานาคถ่ายไปแล้ว
ใช่แล้วมันขึ้นปีนขึ้น้ไปอ่ะ
โอ ดูสินะ
แล้วมันก็งอกไฟออกมา
มีหลายสีด้วยนะ มีหลายสีด้วยนะ
เป็นที่โบราณเลยแหละ
เหมือนบั้งไฟพญานาคเนาะอันนี้ก็บ้านพักของคนเหรอเนี่ย
อันนี้ โอ้
ที่ที่อาคารอะไรคะ
ก็น่าจะบ้าน อันนี้บ้านพักลาว
ที่สวรรค์โอ้เขาเป็นบ้านเขาเป็นที่ที่พัก
อุ้ยมอเตอร์ไซค์มาอุ้ยระวังเกี่ยว อยู่ตรงนี้ โอเค เฮ
มินต้าอ้ย่าไปเร็วดิ
ย
จะไปเร็วนะมันจะ
ฮะไปเลยเหรอ
อันนั้น อย่า
ไป
เอามางั้นมินต้าไปกลับไป
ไปเร็ว
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เกี่ยว
มันปั่นได้คนเดียวจักรยานเนี่ย
เกี่ยวไป
นี่ทุกคนบรรยากาศดีมาก
มันไกลมาก คือตอนนั้นเราเรื่องนิชานิชาไม่
ทุกคนเราเราถ่ายเสร็จแล้วนะงั้นสำหรับคลิปนี้เราเมื่อยแขนแล้วสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิเอาต้นให้ถึงต้นมะพร้าวอ่ะ
เออเออจริงจริงอ่ะ ท่านี้นะ
ไปเลย
นี่ไงนี่ไงดูที่พักฝั่งนี้สวยๆ
บ๊ายบาย
อืมฝั่งนี้ก็ลงเลย
นี่ตรงนี้ก็โรงแรมนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
อ้อมไปทางนู้นแล้วก็อ้อม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้ไม่ไปไม่ไป
วันนี้เราขอไปก่อนนะบ๊ายบาย
ลง